เห็นเราสองคนก็ไม่ต้องแปลกใจ
เพราะว่าเรามาในรายการโปรดีโอเค วันนี้เฮียเม้งโปรดี
และตีเป้โอเค
จะนำสินค้า เอส เอ็ม อี ราคาพิเศษโปรโมชั่นดีๆที่มีรายการโอเคโอเค
มามอบความสุขให้กับผู้ประกอบการไทย
ทั่วประเทศนะครับ
พี่ หนูอยากช้อปปิ้ง
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้เนี่ยตีเป้ช่วยด้วย
คุณกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่ใช่หรือไม่ ไม่รู้จะไปช้อปปิ้งที่ไหนเรามีสินค้าโปรดีราคาโอเค โอเคจาก เอส เอ็ม อี ทั่วไทยมามอบให้คุณถึงบ้านในรายการโปรดีโอเค
ห้ามพลาดพบกันเวลาสองทุ่ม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 นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญลูกค้าทพวทุกท่านชำระค่างวดโดยสแกน คิว อาร์ Code จากใบแจ้งหนี้ผ่านโมบายแอปพลิเคชันของทุกธนาคาร
สะดวกง่ายทุกที่ทุกเวลาและที่สำคัญฟรีด้วยค่ะ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน Mobile Banking ที่ท่านใช้บริการอยู่
ขั้นตอนที่สองเลือกฟังก์ชันสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ
ขั้นตอนที่สาม นำโทรศัพท์ของท่านมาสแกน คิว อาร์ Code ในใบแจ้งหนี้
ขั้นตอนที่สี่ กดชำระค่างวดค่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าพลาดที่จะมาใช้บริการกันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโปรดีโอเคโปรดีโอเคโปรดีโอเควันนี้นะครับ มาพร้อมกับวัตถุดิบมากมายหลายอย่าง
แน่นอนครับ วันนี้เราจะมาสอนทำอาหารกันในรายการครัว
มั่วๆซั่วๆ by มาดามเนย ขอบอกครับว่ามาดามเนยนี่เขาขายข้าว
อืม
ข้าวหอมจากจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ผ้าไหมงาม
ประคำสวย
ร่ำรวยประสาท
ผักกาดหวาน
ข้าวสารหอม
งามพร้อมวัฒนธรรมนี่คือคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์ครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับว่าในคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์มีคำว่าข้าวสารหอมวันนี้ข้าวสารหอมจากจังหวัดสุรินทร์ยี่ห้อ
มาดามเนย
วันนี้มาดามเนยมาเป็นสินค้าหลักให้กับเราครับ จะบอกเอ้ยจะมาขายข้าวสารทำอย่างไร
อืม แน่นอน
นะครับเรามาขายนะวันนี้เราขายข้าวสารมาดามเนย
ถูกต้อง
นะครับข้าวสารมาดามเนยนั้นเป็นข้าวหอมชั้นดี
อืม
ส่งออก
ถูกต้อง
ไปทั่วโลกเลยนะ
แน่นอนครับ
นี่ครับติดต่อได้เลย
ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง
หรือว่า Facebook นะครับที่ข้าวมาดามเนยหรือทางไลน์ก็ได้
มาดามเนย แอดมาดามเนยเช่นเดียวกันละครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าข้าวสารของมาดามเนยเนี่ยเป็นข้าวสารที่ดีมีคุณภาพหุงออกมาแล้วหอมนุ่ม คุณภาพนี่ระดับโลก
เขาบอกว่าหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้าน
ถูกต้องครับ
อื
หอมจริงๆแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำ
ม
เมนูอาหารอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับอาจารย์เม้ง
อ่าวันนี้เราทำข้าวอบกุนเชียงโดยใช้ ข้าวหอม
ข้าวหอมจากมาดามเนยนะครับ
มาดามเนยจังหวัดสุรินทร์นี่เอง
อืมช่วงนี้นะฮะใครที่ต้องบอกว่าอยู่กับบ้านอยากจะมาทำเมนูง่ายๆ
นะครับ ถูกต้อง
เราจะมาสอนกัน
เราสองคนเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็น
<laughs> บอกเลย
แต่ใช้ใช้ดูเอาจาก YouTube นะครับ
คือถ้าเราทำอร่อยเนี่ยคุณผู้ชมทำอร่อยแน่นอน
วันนี้ทำข้าวอบกุนเชียง มาดูวัตถุดิบกันก่อน
เชิญเลยครับ
วัตถุดิบของเรานะครับข้าวกุนเชียงเราจะต้องมีแน่นอนละวัตถุดิบหลัก วัตถุดิบปริศนาในวันนี้ครับสำหรับเชฟเอียน
แน่นอนครับ
เชฟเอียนเอียนครับ
เอียนเอียนครับ
ข้าวหอม
มาดามเนยแหละครับ
นะครับ หนึ่งถ้วยครึ่ง
นี่นอนนี่ขนาดหนึ่งถ้วยครึ่งนะ
นะนี่ นี่เราซาวไว้แล้วนะครับตามด้วย เอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่ม ปรุงละ
แน่นอน
ข้าวอบกุนเชียงบาย
มาดามเนยครับ
ถูกต้องครับอ่า
จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในรายการ
โปรดีโอเคช่วงโมโมซัวซัว
บายมาดามเน
มาดามเนย
ย เฮียน้ำแก้ว
โอเค
จัดไปเฮียทำไมมาสามแก้วล่ะ
เพราะว่า SME D Bank สินเชื่อ SME D ยกกำลังสามดอกเบี้ยพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ นาน สาม ปี
แล้วอีกดีนึงล่ะ
ดีที่สามบสยค้ำประกันฟรีสามปี
ติดต่อใช้บริการได้ที่ SME D Bank Call Center โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด
และบสยศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 เก้าแล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะครั บ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วนะครับกับรายการโปรดี
โปรดีโอเค
ในช่วงครัว
ในช่วงครัวโมโมซัวซัวบาย
มาดามเนย
สปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้
แน่นอนนี่
อาจารย์ว่านะวันนี้นะ
อังไงอาจารย์
เราจะมาทำข้าวอบกุนเชียงกัน
อือหือผมนี่
ขั้นแรกเลยตอนนี้นะเราต้องอุ่นหม้อหุงข้าว
ครับ อ่า
ให้มันร้อนสักเล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเราเปิดแล้วข้างใน
อือหือ เปิดแล้วอาจารย์
ร้อนแล้วนะ
อืม
รายการแรกอย่างแรก
ครับผมเอาอะไรใส่เลยครับอาจารย์
ตามที่ยูทูบเบอร์เขาบอก
อ่ะ
อย่างแรกเราต้องใส่กุนเชียง
กุนเชียงลงไปก่อน
กุนเชียง สองเส้นอ่าเราใส่กุนเชียงลงไป
นี่ผมตาม YouTube บอกเลยนะเนี่ย
เราต้องทำตามเพราะเราเป็นครัวมั่วๆซั่วๆใช่แล้วเราก็ต้องผัดกุนเชียง
มั่วซั่วๆทำไม่ค่อยจะเป็น ผัดกุนเชียงลงไปนะครับ
ใช่ กลิ่นเริ่มออกกลิ่นเริ่มออกกลิ่นเริ่มออก
วัต วัตถุดิบสวยงามนะฮะ
อ่ากลิ่นเริ่มออกผัดให้หอมไหนซูชิเขาบอกว่าอะไร
ใส่เห็ดหอมไปเลยครับอาจารย์ครับ
ตามด้วยเห็ดหอม
ตามด้วยเห็ดหอมนะฮะ เห็ดหอมห้าดอกซอยทีที
ใช่ อ่าตามด้วยเห็ดหอมอ่านี่เห็ดหอม
เห็ดหอมครับ
เห็ดหอมอ่าเห็ดหอม
เห็ดหอมนะฮะ ปั๊บลงไป
ใส่ลงไป
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยแล้วอะไรต่ออะไรต่อ
หนึ่งหม้อนี่ทานได้หลายคนอยู่นะอาจารย์นะ
ก็ สองคนสามคนได้
ใส่กระเทียมครับอาจารย์
กระเทียมกระเทียมที่เรานี่แล้วกระเทียม
นี่
กระเทียม
เห็ดหอมนี่ไม่จำเป็นต้องไปผัดให้สุกก็คือสามารถลงไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหุงอยู่แล้วเราต้องหุงเราต้องหุงเราต้องหุงใส่ขิงขิง
อ๋อต้องหุงอยู่แล้วใส่ขิงครับอาจารย์สี่แว่น
ขิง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  อ่าแล้วเราก็
ในเราทีนี้คนเลยครับคน
คนก่อนคนก่อน
อืม
หอมไหม
อืมจานหอมหอมหอม
ต่อมา
ต่อมาใส่กุ้งครับจาน
โอ้โหใส่กุ้งตามใจ
แน่นอนอยากใส่กี่ตัว
วันนี้เราเราเราเลือกกุ้งไซส์ค่อนข้าง เนื้อแน่นๆนะ
เราต้องหยิบหยิบออก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เราใช้วิธีอย่างนี้ได
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำของกุ้ง ปั๊บลง้ไป
เขาสอนไปแล้วนี่ถ้าเราไม่ต้องกลัวมือเลอะนี่ปึ๊บ
ปั๊บลงไป ปั๊บลงไป
แล้วยังไงต่อ
ผัดเลยครับจาน
อ่า อืม
ผัดเลยครับ
หอมมากเลยหอมมากเลย
อืม
นี่น้ำลายสอแล้วนะเนี่ย
ผมอยากให้กล้องได้กลิ่นจังเลยคุณผู้ชม
อ่าต่อมาเราใส่อะไรครับ
ต่อมาครับอาจารย์ใส่ข้าวครับ
ใส่ข้าว
ข้าว หอมมะลิสุรินทร์ตามาดามเนยนะครับอย่าลืมโทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า สองครับ
หรือว่าไปติดตามผ่านเพจของข้าวมาดามเนยที่ Facebook ได้
แน่นอนครับ
นะคะหรือว่าที่ ไลน์ แอดมาดามเนย
เหมือนกันเช่นเดียวกันแหละครับ
วันนี้มีโปรไหมมีโปรไหม
มีโปรโมชั่น
อ้าวโปรอย่างไรครับขายอย่างไร
ราคาเต็มสองร้อยสามสิบบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โหถูกมากเลยอ่ะ
แน่นอน
ค่าคุณภาพส่งออกในราคาพิเศษ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโทรเลย
โทรเลยโทรเลยศูนย์เก้าสอง สองสี่เจ็ด สามห้าห้าสอง อ่ะเราใส่ข้าวแล้วมาเราใส่ข้าวใส่ข้าว
ต่อเลยครับต่อเลย อันนี้ข้าวนี้ต้องรอไปซาวก่อนไหม
เอาต้องซาวซาวเพราะว่าจริงๆข้าวสะอาดอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม
เรื่องของการบรรจุเรื่องของการแกะออกมามันก็จะมีฝุ่นมีอะไรบ้างเล็กน้อยอ่าเราก็ต้องซาวนิดนึง
แน่นอนนะเราต้องซาวข้าวกันนิดนึงเพื่อให้ข้าวได้ชุ่มน้ำสักหน่อย
ถูกต้องอ่า
ทีนี้ผัดลงไปเลย
ผัดลงไปเลย
ผัดลงไปเลยครับอาจารย์ผัดลงไปเลย
แล้วยังไงต่อ
เมื่อผัดลงไปแล้วอันนี้ผมตาม YouTube เขาเลยนะ
อ่า
เราก็ทำไม่ค่อยเป็นเขาบอกคนไปก่อน
คนไป
คนไปให้มันเครื่องมันเข้ากันนะครับเสร็จแล้วเราใส่หอยนางรมครับ
อ่า ซอสซอสหอยนางรมกูกูใส่หอยนางรมเป็นตัว
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมนะครับยี่ห้อไหนก็ได้
<laughs> ซอสหอยนางรมนะฮะ
ใส่ไปเลย
แล้วแต่ที่คุณชอบเลยอยากได้เยอะได้น้อยเค็มหวานอยู่ที่คุณ
ยี่ห้อไหนก็ได้ใช่
นะฮะอันนี้เราเอาประมาณสักสองช้อนโต๊ะเนาะ
ใช่ใช่ใส่ไปเลยนี่
อ่าใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ปุ๊บแล้วใส่อะไรต่อ
ใส่ใส่ซีอิ๊วขาวครับจาน
ซีอิ๊วขาวนี่
ตามมาด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวปั๊บ
นะครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับผม
อ่า น้ำตาลทราย
ใส่ลงไปเลยตามมาด้วยนี่ครับที่สำคัญครับ
อ่า
พริกไทยครับแล้วแต่ความชอบนะอันนี้อย่างที่บอก
แล้วแต่ชอบใครชอบจริงๆข้าวอบกุนเชียงที่เรากินตามร้านร้านอาหารเนี่ย
และอย่าลืมครับน้ำ
อ่าเราคลุกก่อนไหมต้องคลุกก่อนใช่ไหม
ของ คลุกนิดนึงครับคลุกนิดนึง
อืม
และใส่น้ำแช่หอมเพื่อให้เนี่ยได้ตัวตัวข้าวอบที่เราจะทำเนี่ยครับ
หอมยิ่งขึ้น
หอมยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่าหอมยิ่งขึ้น
น้ำแช่หอมนี่สักสักสองถ้วย
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยปั๊บอีกนิดนึงครับอาจารย์
อ่าใส่นิดนึง
ปั๊บโอเค
โอ้พอดีเลยอ่าแล้วไงต่อ
เอาละครับทีนี้ครับปิดฝาเลยครับอาจารย์
เอาคนให้เข้ากันก่อน
เอาคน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 ขออภัย
อืม
คนนิดเดียวครับคนนิดเดียวเดี๋ยวเข้าเลยครับอาจารย์
โอ้ยข้าวยังไม่สุกไม่เละหรอก
นี่ครับปิดฝาเลยครับอาจารย์
ปิดฝา
รอสิบห้านาที
เราก็กดคลุกใช่ไหมอ่า
คลุกแล้ว
โอเค รอไป
ไป
สิบห้านาที ตอนนี้เราก็รอ สูตรสำเร็จ
แน่นอน
จากข้าวหอมสุรินทร์มาดามเนย
แน่นอนครับต้องบอกว่าข้าวเนี่ยเขามี
รอสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อืม
นะครับอ่ารอสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับยี่สิบนาทีสำหรับข้าวอบกุนเชียงครัวมั่วๆซั่วๆบาย
มาดามเนย
ข้าวหอมจากจังหวัดสุรินทร์พร้อมแล้วเรามาเปิดกันดูกันเลยนะครับห้า
สี่
สี่สามสองหนึ่งวิ่งโอ้โห
โอ้ จ้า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 อืม
ข้าวเรียงเม็ดเลยนะ
อืมหอมมากเลยหอมหอม
เครื่องเราพร้อมมากเลย หอม อ่า ขออุปกรณ์
อ่า
อ่าขออุปกรณ์ก่อนนะครับเรามีช้อนช้อนกลางนะ
อ่าตักเลยครับ
นี่ตักเลยนี่โอ้โห ปึ๊บ
หืมหอมมาก
ขั้นแรกต้อง
ดมก่อน
หอม
อือ
ต้องชิมแล้วครับ ดูนะครับนี่เราชิมแต่ข้าวนะนี่เราเราบ้อข้าวเป็นวัตถุดิบหลักของวันนี้นะครับ
ชิมเลยเหรอ นี่ครับโฆษณาหน่อยครับ
นี่เลยข้าว มาดามเนย
ข้าวหอมมะลิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จากจังหวัดสุรินทร์ เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง
เฟซบุ๊ก นะครับเพจข้าวมาดามเนย
แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับแอดมาดามเนยเช่นเดียวกัน
สั่งซื้อได้เลยตอนนี
ศูนย์ เก้าสอง
้
สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้าสอง
ราคาพิเศษนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งทั่วประเทศเลยทีเดียว
รายการโปรดีโอเค อ่ะชิม
เป็นไงครับอาจารย์ บอกเลย ละมุนตุ้นไหมฮะ
อร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูอีกคำนึงนะตอนนี้เราใส่กุนเชียงเข้าไปด้วยนะครับนี่เลย
อืม อ่า
นี่ข้าวกับกุนเชียง
คือส่วนผสมเนี่ยคุณต้องไปกะเอาใช่ไหมแต่จากปริมาณข้าวอันนี้เราใส่ข้าวประมาณสัก
ถูกต้องครับ
หนึ่งหนึ่ง
สองถ้วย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 ก็แล้วแต่ครับว่าคุณชอบเค็มชอบเผ็ดชอบรสชาติแบบไหนนี่รสชาติกำลังดี
สองถ้วยสองถ้วยตวงเนาะ อ่า สูตรเนี่ยเราขึ้นไว้ให้ไว้ให้แล้วนะบนหน้าจอนะครับไปทำตามกันได้
นะครับ ครับ อ่านี่นะครับนี่นี่เลยนี่นี่นี่ค่อยๆดูนะครับนี่
นี่กุนเชียงนะฮะ อืม
ข้าวหอมหอม รสชาติออกเค็มนิดๆนะครับกินกับกุนเชียงรสชาติหวานหน่อยๆ
ขอเลย ขอเลย ขอเลย
โอ้โหข้าวอบกุนเชียง อร่อยมากต้องได้ข้าวดีนะครับข้าวหอมสุรินทร์ของมาดามเนย
เดี๋ยวขอเห็ดหอมหน่อย
ทำกับอะไรก็อร่อยนะ
แน่นอน
อ่าทานเลยนะครับ นี่เราใส่กุ้งลงไปด้วย
ข้าวอบกุนเชียง จากช่วงโมโมซัวๆบายบาดามเนย
ครัวมั่วๆซั่วๆของเรานะครับอ้าวชิมเลย
ขออนุญาตทานครับ
ชิมด้วย อร่อยจริง อร่อยมากเอาครับ
โอเค
วันนี้วัตถุดิบของเราคือ
แน่นอนครับ ข้าวหอมมะลิตา
จากจังหวัดสุรินทร์
มาดามเนย
มาดามเนยสั่งได้เลยนะครับโทร
ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง และแฟนเพจที่ชื่อว่า
เพจที่ เฟซบุ๊ก นะครับข้าวมาดามเนย
และ ไลน์ แอดแอดมาดามเนยเช่นเดียวกันแล้วครับ
รายการโปรดีโอเคจัดให้